เอ๊ะคุณสองคนเคยสงสัยป่ะผมมีข้อสงสัยประจำอ่ะ
ผมไม่สงสัยอ่ะ
อะไรคุณ
เวลาเราดื่มน้ำเนี่ยถ้าเป็นน้ำอัดลมดื่มไม่หมดก็ดื่มต่อไม่ได้ถ้าเกิดว่าเกินเวลาเขา
อ่า
อ๋อใช่ใช่มันมีเวลา
ใช่ไหม
ครีมทาผิวถ้าไม่ปิดฝาเหลือไว้ เกินเวลาใช้ไม่ได้
อืม
แล้วถ้าน้ำมันเครื่องล่ะ
มันไม่ใช่แบบว่า
โหนี่คุณอ้อมไปตั้งไกลก็เพราะจะมาถามน้ำมันเครื่องนี่นะ
ก็ผมชอบชักแม่น้ำทั้งห้าก่อน
ให้มันดูน่าสนใจใช่ไหมครับท่านผู้ชม
เดี๋ยว
มา
รอดูเลยอย่ารู้ว่ารอดูอยู่
เดี๋ยวชอบชักว่ายน้ำหรือชอบชักอะไร
ชักแม่น้ำ
ก็คือเลยอยากรู้ว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมันไม่ใช่ของกินไม่ใช่ของบำรุงผิว
อืม
มันเก็บไว้ได้ไหมคุณเวลาเราเติมแล้วเหลือประมาณขนาดเนี้ย
อันนี้ผมไม่มั่นใจอ่ะแต่ผมรู้ว่าต้องไปถามใครต้องให้คุณตีเอาไปถาม
ฝากคุณตีไปถามหน่อยได้ไหม
ใช่ ได้เดี๋ยวผมถามน้าบ้านให้แล้วกัน
มันเหลือมันจะใช้ได้ไหมคุณยง
ไปถามน้าบ้านดีกว่าครับ
ผมก็ไม่มั่นใจนะคุณอุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับอย่างคราวที่แล้วนะได้อธิบายเกี่ยวกับว่าน้ำมันเครื่องอ่ะ
อือฮึ
เราเติมใส่รถไปแล้วไม่ว่าคุณจะใช้เยอะใช้น้อยหรือไม่ได้ใช้เลยภายใน6
อืม
เดือนคุณก็ต้องถ่ายเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันหมดคุณสมบัติไปแล้ว
ใช่ ประมาณ6เดือนก็จะเริ่มเสื่อมคุณภาพไม่ถึงกับหมดนะเริ่มเสื่อม
แล้วทีนี้ อ๋อเริ่มเสื่อมตอนนี้ผมก็สงสัยว่าแล้วที่มันเหลืออยู่ในขวดที่ไม่ได้ใช้งานล่ะนะใช้ต่อได้ไหม
ที่เหลืออยู่ในขวดก็เปิดใช้แล้วก็คือเปิด
อ่าครับ
ทำให้มันรวมตัวออกซิเจนละ น้ำมันก็จะเสีย
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอนะ
เสียได้เหมือนกันครับก็คือเหมือนกับเราเติมไว้ในรถแล้วรถคันนั้นไม่ได้ใช้จอดทิ้งไว้
เอ้ยแต่เติมมาในรถมันโดนพวกเหล็กอยู่ที่น้าว่าไฟมันมีการเปลี่ยนมีการเสียดสีใช่ไหมแต่นี้อยู่ในขวดมันไม่ได้เสียดสีอะไรอ่ะ
เสียสีกัน โดนความร้อนอะไรเงี้ย ก็คือจะเสียเหมือนกันแต่ว่าเสียน้อยกว่าประมาณเนี้ยถ้าพูดไปนะเออ
อ๋อ ก็เสื่อมแต่น้อยกว่า
ใช่ครับก็ใช้ได้แต่ว่าไม่ดีนัก
แล้ว ไม่ดีนะ
ครับ
มาใช้ในกรณีฉุกเฉินได้
ได้
แล้วนะกรณีว่าน้ำมันเครื่องขวดใหม่ๆอะนะที่มันซีลไว้ยังไม่เปิดใช้งานมีอายุไหม
อือฮึ ก็มีอายุเช่นกันเขาจะลงวันผลิตเอาไว้ อายุการใช้งานก็ปีถึง3ปีแล้วแต่ถ้าเรายังไม่เปิดใช้นะ
อืม ปีหนึ่ง3 ปี
ก็แล้วแต่ผู้ผลิตรายนั้นเขาจะบอกว่าเออขวดนี้ได้ถึงปีหนึ่งขวดนี้ได้ถึง3ปีแต่โดยรวมแล้วเขาบอกว่า3ปีใช้ได้อะไรเงี้ย
อืม กรณีน้ำมันเครื่องที่ว่าหมดอายุที่ว่าเกิน3 ปีเนี่ยเราแกะมาเนี่ยกลิ่นมันจะแปลกๆเหม็นๆเลยไหม
อืม กลิ่นอาจจะมีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอะนะเพราะไม่เคยใช้น้ำมันเครื่องเสียเหมือนกัน
เออ
แล้วก็ มันจะเหมือนจะตกตะกอนนะถ้าเราดูที่ก้นถังอ่ะ จะเห็นว่ามันเป็นตกตะกอนอาจจะมีตะกอนอยู่ด้านล่าง
อ๋อ
ไอ้นั่นคืออายุการใช้งานอายุมันนานแล้ว
อืม อายุมันนานแล้ว
ใช่ครับต้องดูด้วย มีตกตะกอนอยู่ด้านล่างแต่เรื่องกลิ่นไม่แน่ใจเพราะกลิ่นน้ำมันเครื่องยังไงก็เหม็นอยู่ละ
อืม อ๋อ <laughs> คือถ้าเปิดมานี่เหม็นๆนี่ใช่เลยว่าไม่ควรใช้
มันเหม็นอยู่ ใช่ครับ
กรณีที่ว่าเรา ที่เราใช้เหลือ6 เดือนเนี่ย
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าเรากรณีฉุกเฉินเนี่ยเราไปเติมนิดๆหน่อยๆได้ไหมเช่นน้ำมันขาดนิดนึงเอาไปเติมได้ไหมอย่างนี้
เติมได้ ก็เติมได้นะเพราะว่าก็รวมตัวกับไอ้ที่มีอยู่เราก็เปิดใช้พร้อมกันไง ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่
อืม อื ทีนี้ว่าอย่างรถผมอ่ะใช้ 10W40 แต่เพื่อนเขาใช้
อืม
15 50เหลือนิดนึงอ่ะเอามาเติมได้ไหม
คือถามว่าเติมได้ไหมได้แต่ว่าคุณสมบัติมันจะไปอยู่ที่ตัวไหนล่ะ
ผสมกัน
มันอยู่ที่ความหนืดแค่ไหนอยู่ที่ปริมาณที่เรามิกเข้าไปแต่จริงๆแล้วเราไม่ควรจะผสมกัน
โอ้หมายถึงเติมแบบนี้ขาดนิดนึงแล้วเติมอย่างเนี้ยได้ไหม
บางทีเราไปเจอน้ำมันเครื่องที่ไม่ใช่ชนิดที่ตรงกับรถเราด้วยซ้ำไป
อืม
มันเป็นน้ำมันเครื่องรถยนต์เอามาเติมอย่างเงี้ยน้ำมันเครื่องดีเซลหรือเปล่าน้ำมันเครื่องเบนซินก็ต้องดูด้วย
อืม
ใช้ให้ตรงชนิดแล้วก็เอามารวมกันได้ไหมก็ถ้าฉุกเฉินจริงๆก็ได้อะดีกว่าน้ำมันเครื่องขาด
คือ อ๋อก็คือใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินได้เช่นน้ำมันเครื่องขาดเราควรเติม
อ่า คือออกทริปแล้วมัน
ชั่วคราวอ่า
วิ่งไกลๆแล้วน้ำมันเครื่องมันแห้งอยู่แล้วเราต้องเติมเพิ่มถ้าหาไม่ได้จริงๆก็ต้องเติมอ่ะดีกว่าปล่อยให้มันน้ำมันเครื่องมันระดับมันต่ำลง
อ่า อืม อืม อืม
ดีกว่าเยอะครับ
คือเติมผิดสูตรผิดเบอร์ก็ยังดีกว่าให้มันขาด
อ่าใช่ครับ
เพียงได้ถึงกรุงเทพปุ๊บเรารีบถ่ายใส่สูตรเดิม
อ่าฮะก็เปลี่ยนซะเปลี่ยนถ่ายทิ้งเลยอย่าไปเสียดายมัน
อืม อย่างรถผม 10W40 อะถ้าเกิดผมไปใส่น้ำมันเครื่องที่มันหนืดกว่าเนี่ยมันจะมีข้อเสียอะไรไหม
หนืดกว่าเครื่องมันก็ทำงานได้ไม่คล่องอ่ะ เหมือนกับ เราเดินลุยน้ำธรรมดามันก็ธรรมดาถ้าเราเดินลุยขี้โคลนมันก็หนักหน่อย
อืม
เพราะมันหนืดขึ้นใช่ไหม
ภาระของเครื่องยนต์
ใช่พละของเครื่องยนต์เครื่องนั้นก็วิ่งได้ไม่เต็มที่
แล้วกลับกัน
ไม่ร้อย
อะผมเอาน้ำมันเครื่องที่ใสกว่ารถผมก็ยิ่งดีดิ
ดีวิ่งจี๊ดเลยแต่การสึกหรอสูง
คิดเลย อ้าว
จะกลับกันได้อย่างเสียอย่างไง โอเคเราใส่น้ำมันเครื่องหนืดขึ้นก็แค่เครื่องยนต์ไม่เต็มกำลัง
อ๋อ อืม
แต่ว่าปกป้องเครื่องยนต์ได้ดีกว่า
อ๋อว่าเครื่องยนต์ก็จะสึกหรอน้อยกว่า
ใช่ครับแต่ว่าถ้าไปใช้น้ำมันเครื่องที่ใสกว่าก็โอ้โหวิ่งเลยจี๊ดเครื่องเบาหมุนคล่องเลยแต่การสึกหรอก็สูง
อืมโห ก็หมายความว่าควรเติมตามสเปคมันดีที่สุดใช่ไหมนะ
<laughs> ตามสเปคก็ตามสภาพอุณหภูมิด้วย ถ้าเครื่อง อุณหภูมิในประเทศไทยผมแนะนำนะแถวแถว40อะ
อืม
สำหรับ motorcycle นะ
อืม
เดี๋ยวนี้รถยนต์เขาพัฒนาลงไปถึง20ละ ใสๆกันเลยเพราะว่ารอบเครื่องยนต์ของรถยนต์มันต่ำ
อ๋อใช่ต่างกว่า
แต่ถ้า motorcycle เนี่ยยังสูงอยู่ยังไงก็40ก็ดีกว่า
อืม
หรือบางคนเนี่ยอย่างซูเปอร์ไบค์ไปใช้กัน50เลย
โอ้โห
แล้วแต่เครื่องยนต์ด้วยแล้วแต่รอบเครื่องยนต์
อืม
ถ้ารอบสูงสูงอย่างพวกรถสปอร์ตเนี่ยรอบเป็นหมื่นกว่าเนี่ยน้ำมันเครื่องหนืดก็ไม่ใช่ประเด็นใหญ่
อืม
แรงม้าจะหายไปสัก1 หรือ 2%มันก็ผมว่ามันก็ยังแรงอยู่นะ
ไม่รู้สึก อืมไม่รู้สึกด้วยซ้ำไป
อืมใช่เอาปกป้องเครื่องยนต์ดีๆดีกว่า
อืม
เราไม่ใช่ระดับแข่งขันที่ในสนามนี้ต้องใสแต่ดีอะไรเงี้ย
อืมครับผม
ประมาณนั้น
ท่านผู้ชมท่านใดนะครับแต่น้ำมันเครื่องเหลือนะครับอย่างที่น้าบอกนะครับว่าภายใน6เดือนถ้าหลังจาก6เดือนแล้วประสิทธิภาพในขวดถึงแม้จะไม่ได้ไปใช้งานแต่มันก็ลดลงนะครับ
อืม ครับ
วันนี้ขอบคุณน้าบานมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับได้ครับสวัสดีครับ
โอ้โหเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมเนี่ย
ถูก
ชักแม่น้ำทั้งห้ามาถามก็คือมันใช้ได้แต่ว่าไม่ควรเกิน6 เดือนใช่ไหมคุณตีถ้าเกิน6
ใช่
เดือนเป็นไง
ก็น้าบานก็บอกว่ามันก็เหมือนว่าน้ำมันเครื่องที่เราใส่ในเครื่องยนต์นั่นแหละถึงแม้เราไม่ได้วิ่งมากอะไร6 เดือนก็ควรถ่ายเพราะว่ามันโดนออกซิเจนไปแล้ว
อ๋อแต่ว่าถ้าอยู่ในกระป๋องเราปิดฝาไว้
อ๋อแต่ถ้าเกิด
ก็ไม่ได้เพราะถือว่ามันโดนออกซิเจนไปแล้ว
ไม่หมายถึงว่า
ไม่
หมด
ถ้าผม
ถ้าเกิดปิด
ใหม่อ่ะ
ซื้อมาแล้วกองไว้ที่บ้านเงี้ย
ซีนอ่ะ
อ๋ออันนี้นะบอกว่ามันมีอายุอยู่ประมาณ3 ปีไม่ควรเกิน
อ๋อไม่ควรเกินใช่ไหม
อ๋อ
แต่ถามว่าถ้าเลย3 ปีหรือเลย6 เดือนเนี่ยที่ว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้เนี่ยประสิทธิภาพมันลดลงไม่เต็มร้อยแล้ว
อ๋อแล้วถ้าเหลือไปทอดไข่ได้ไหม
น้าบานบอกไม่ได้มันไม่อร่อย
แม่อร่อยอ๋อผมนึกว่า
ใช่
แสดงว่าน้ากินบ่อย
ทำซี น้ากินบ่อยน้าบอกว่าน้ากินบ่อยเหรอ
น้าบอกว่าเคยลองทำให้อ่านกินแล้วอ่านไม่กิน
อ๋อ โหยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานและรายการนะครับที่สร้างสีสันให้เราไปฉี่รถฉี่ลาดกันในที่สถานที่เที่ยวขอบคุณมากๆเลยวันหลังไม่ต้องวันหลังไม่ต้อง
ไม่ ได้ฉี่ราดเลอะเทอะเหม็นด้วย
เหนื่อยมากๆเลยไปเล่นบ้านผีกันแต่วันนี้ถ้าขาดไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีโมโตโฮลิกและโมโตโมดิกนะครับเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวกันใช่ไหมคุณตี
ใช่ ใช่แล้วครับผม
และยังมี101ใบด้วยครับ
ใช่สถานที่ถ่ายทำสวยๆเดนิส
ไทยแลนด์
อันนี้ขาดไม่ได้ครับบ้านผีสิงที่เราไปกันนะครับปลัดฮอพิทอลบิ๊กกินนะครับ
น่ากลัวมากเขาบอก
น่ากลัวมากน่ากลัวฝุด
และท่านใดนะครับถ้ามีของดีอย่าเก็บไว้ที่บ้าน ย้ำอย่าเก็บไว้ที่บ้านแล้วดูคนเดียวนะครับมันไม่สนุกหรอกเอามาลงตามแฟนเพจที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้พวกเราได้ดูด้วยแถมคนทางบ้านได้ดูด้วยเก็บไว้ไม่ดีนะครับแล้วเราจะติดต่อกลับไปหากเรื่องราวของท่านน่าสนใจวันนี้เราทั้งเหนื่อยทั้งกลัวทั้งเสียวทั้งอึมเอ้ยไม่ใช่
ไม่ทั้งเหนื่อย
งง
ทั้งเหนื่อยทั้งกลัวโอ้ยพูดไม่ถูกแล้ววันนี้เสียกลัวมาก
พูดไม่ถูกแล้วลาไปก่อนแล้วกันครับผมเจอกันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
ไปดีกว่า สวัสดีคร บ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ โมโตโฮลิก โมโตโมดิ 101 ไบค์ลาดพร้าว101